สวัสดีครับบอย ปกรณ์นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับวันนี้ผมถ่ายละครอยู่นะฮะเป็นคุณหมอครับเลยแต่งตัวอย่างนี้นะครับก็ปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้แฟนๆชาวดาราการ์ตูนทุกคนเลยนะครับมีความสุขมากๆฮะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับใครที่จะทำอะไรในปีนี้เนี่ยขอให้สำเร็จทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ขอให้ได้พบเจอคนดีๆนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะฮะแล้วก็ กิจการนะฮะรุ่งเรืองนะฮะร่ำรวยกันทุกคนเลยนะฮะขอให้เป็นปีที่สดใสของทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับชาวดาราการ์ตูนแล้วก็ยังไงอย่าลืมดูดาราการ์ตูนด้วยนะฮะทุกวันพุธนะครับ 15:45 น.ทางช่อง 3 ทุกพุธเลยนะครับฝากด้วยครับบ๊ายบายครับ